สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เพชรก็จะมาฝึกโยคะนะคะ ในการยืดหน้าขานะคะ ใครที่มีอาการปวดหนักๆหน่วงๆตรงบริเวณหน้าขานะคะ เวลาเดินนั่งก็จะปวดนะคะมากๆนะคะ วันนี้เพชรก็จะมาฝึก4ท่าด้วยกันนะคะ ง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่อยากจะฝึกกับเพชรนะคะ ตามเพชรมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปยืดกันค่ะ ท่าแรกนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะ นอนนะคะ คว่ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งศอกทั้งสองขึ้นขนานกับหัวไหล่นะคะ เดี๋ยวเราทำสมาธินิดนึงตามองไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆท้องพอง หายใจออกผ่อนคลายท้องยุบนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ พับเข่า พับงอเข่า แล้วก็เอามือด้านซ้ายมาจับขาด้านซ้ายนะคะ แล้วก็นะคะ พยายามที่จะนะคะ ดึงนะคะ หรือว่าดัดนะคะ ฝ่าเท้าลงมาด้านข้างนะคะ แล้วก็ตามองไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าอีกรอบ หายใจออกท้องยุบนะคะ พยายามกดนะคะ ฝ่าเท้านะคะ ให้มาใกล้นะคะ กับพื้นมากที่สุดนะคะ ใครได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะ เป็นการยืดน่องยืดหน้าขานะคะ หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็ยืดหลังขึ้นไป ท่านี้เราก็จะได้นะคะ ยืดบริเวณนะคะ หลังด้านล่างนะคะ แล้วก็ลดอาการปวดหลังนะคะ ขณะนี้เรากำลังยืดนะคะ หน้าขานะคะ แล้วก็น่องอยู่นะคะ หายใจเข้า และหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้า และหายใจออกนะคะ ปล่อยมือไปวางนะคะ เท้าลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวเพชรจะสลับข้างกันอีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เอามือขวามาจับนะคะ ฝ่าเท้าข้างขวานะคะ ตามองไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกนะคะ ค่อยๆกดฝ่าเท้าลงไปนะคะ ถ้าใครที่จะนะคะ ฝึกใหม่ๆ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะ กดลงมาให้ใกล้ๆกับสะโพกมากที่สุด ถ้าใครคิดว่าไปได้ฝึกทุกๆวันนะคะ ค่อยๆกด ฝ่าเท้าลงไปให้นิ้วนะคะ มาแตะที่พื้น โอ้ท่านี้นะคะ เราจะได้ยืดบริเวณต้นขาได้ดีมากๆ ถ้าใครมีอาการปวดต้นขานะคะ ใช้ขามากๆนะคะ แล้วก็ยืดลำตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออก วางมือลงไป วางเท้าลงไป หายใจเข้า และหายใจออกนะคะ ยืดไหล่ขึ้น ยืดอกขึ้นตามองไปด้านบน ท่านี้เราก็จะได้ยืดนะคะ เอว ด้านล่างก่อนนะคะ ดีมากๆค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก
ต่อไปนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะนอนตะแคงเสร็จแล้วนะคะให้นะคะพับงอเข่านะคะอีกข้างหนึ่งนะคะแล้วเอามือนะคะจับ เท้าข้างขวานะคะแล้วก็กดลงไปแบบนี้นะคะถ้าจะยืดนะคะขาด้านหน้าได้อีกก็เอานะคะขายืดตรงไปแต่ถ้าใครรู้สึกปวดมากๆก็สามารถพับงอเข่าแบบนี้นะคะกด เท้าให้ไปติดกับสะโพกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะเลื่อนนะคะ เท้านะคะไปด้านข้างอีกนะคะเราจะได้ทั้งหลังนะคะด้านล่างแล้วก็ขาด้านหน้านะคะ หายใจเข้า หายใจออกกดลงไปหายใจเข้าและหายใจออก
เดี๋ยวนะคะเราจะสลับกันอีกข้างนะคะ
พับงอเข่านะคะข้างขวานะคะเอามือมาจับฝ่าเท้าข้างซ้ายนะคะ ยืดไปนะคะนอนคว่ำไปนะคะโดยให้นะคะตรงบริเวณนะคะสะโพกด้านหน้านะคะได้เปิดกว้างขึ้นนะคะหายใจเข้ากด ฝ่าเท้าลงไปติดสะโพกนะคะแต่ถ้าใครที่ไปลึกได้อีกนะคะค่อยๆขยับฝ่าเท้าลงมาให้ข้างกับสะโพกนะคะ ยืดได้ไปอีกเอาขาข้างขวา นะคะยืดนะคะตรงไป หายใจเข้า หายใจ ออก ดึงลงไปดันลงไปหายใจเข้า และหายใจออก
แล้วก็กลับมาในท่าเดิมนะคะศอกตั้งขึ้นเหมือนเดิม
ต่อไปนะคะวางคางติดกับพื้นมือทั้งสองนะคะมาจับฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะดึงนะคะ หรือว่ากดนะคะฝ่าเท้าทั้งสองลงไป หายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้า หายใจออกกดลงไป หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก ท่าต่อไปนะคะให้ท่านผู้ชมนั่งนะคะพับเข่าแบบค่ะท่าญี่ปุ่นนะคะเสร็จแล้วนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะค่อยๆนะคะตั้งศอกทั้งสองลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆวางหลังลงนะคะวางศีรษะลงไปเราจะมายืดหน้าขากันนะคะหายใจเข้าหายใจออกถ้าใครยังไปไม่ได้นะคะสามารถจะขยับนะเข่าที่พับไว้ข้างใดข้างหนึ่งนะคะหายใจเข้าหายใจออกพยายามกดหลังให้ติดกับพื้นนะคะ ท่านี้นะคะจะยืดนะคะบริเวณขาหน้าได้ดีแล้วก็จะยืดบริหารกระดูกสันหลังถ้าใครยังไปไม่ถึงยังไปไม่ได้นะคะก็ ค่อยๆหัดฝึกไปทีละข้างนะคะ สมมุติว่า นอนลงไปนะคะค่อยๆงอพับเข่าแล้วก็เอามาวางไว้นะคะตรงนะคะใต้สะโพกนะคะ ทำถึงข้างก่อนนะคะ ค้างไว้หายใจเข้าและหายใจออกท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าท่านผู้ชมจะรู้สึกตึงมากๆบริเวณขาหนีบและขาด้านหน้านะคะถ้าใครสามารถทำนะคะติดต่อกันเป็นเวลานานๆได้นะคะรับรองคุณจะหายปวดเมื่อยหน้าขาทันทีดีมากๆฝึกเป็นประจำทุกวันนะคะถ้าใครนะคะไปได้ทั้งสองข้างก็สามารถที่จะพับงอเข่าอีกข้างนะคะเป็นทั้งสองข้างพยายามที่จะมีสมาธิหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกนะคะถ้าฝึกไปทุกวันสามารถขยับนะคะเข่าทั้งสองข้างได้ หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็นะคะ โยกสลับแขนไป หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลายค้างไว้ รู้สึกว่าเส้นตรงบริเวณหน้าขาของเราได้ถูกยืดดีมากๆค่ะท่านผู้ชมคะ หายใจเข้าและหายใจออกนะคะแล้วค่อยๆผ่อน นะคะ แล้วก็เหยียดขาทีละข้างนะคะเบาๆและช้าๆค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก พักนอนในท่าศพนะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ
เราก็ได้ฝึกกันไปแล้วนะคะ โยคะ 4 ท่านะคะ ยืดแก้อาการปวดนะคะ ขาด้านหน้านะคะ แล้วก็นะคะเป็นวิธีการขยับเขยื้อนนะคะช้าๆด้วยอารมณ์หายใจนะคะ เพชรหวังว่าท่านผู้ชมนะคะ ท่านใดที่อยากจะเริ่มฝึกโยคะนะคะ ก็สามารถที่จะชมและก็ทำตามได้เลย ถ้าใครที่มีคำถามหรือว่าข้อติชมใดๆนะคะ สามารถนะคะเขียนข้อความนะคะ ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเพชรนะคะก็จะมาตอบคำถามให้ทุกๆท่านค่ะ วันนี้เพชรขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อย่าลืมฝึกโยคะกันนะคะท่าง่ายๆ เพื่อสุขภาพแข็งแรงของพวกเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เพชรต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ